I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien.
DJ Janelle Marshall.
J'étais dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับดิฉันสุริรัตน์นักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขานครสวรรค์ วันนี้ขอแนะนำไมโครเวฟ SAMSUNG อบกรอบไร้น้ำมัน Grill Fry รุ่นนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ในกล่องนอกจากจะมีตัวเครื่องแล้วก็จะมีถาดวางอาหาร ตะแกรงวางอาหารและคู่มือฉบับย่อมาให้ด้วยนะคะ ส่วนสีก็ทำออกมาสวยสบายตาช่วยให้ห้องครัวสวยมีสไตล์ ด้านหน้าเป็นสีฟ้า Clean Sky Blue ส่วนด้านหลังเป็นสีดำนะคะ มาค่ะ มาสนุกกับวิธีการทำอาหารที่เรียบๆ ง่ายๆ บนแผงควบคุมบน Glass Touch มีปุ่มใช้งานง่ายๆ สำคัญแค่ 6 ปุ่มเท่านั้น เพียงปลายนิ้วสัมผัส บนแผงที่เป็นกระจก ก็จะได้อาหารอุ่นร้อนที่แสนจะอร่อย มาลองอาหารแบบกรอบนอกนุ่มใน ด้วยฟังก์ชัน Grill Fry ทำได้ทั้งอบและย่าง อาหารกรอบๆราวกับเพิ่งออกมาจากตู้อบเลยล่ะค่ะ และลองอาหารแช่แข็งพร้อมปรุง สัมผัสรสชาติที่ยอดเยี่ยม พร้อมทั้งมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะฟังก์ชันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยล่ะค่ะ ระบบละลายน้ำแข็งก็รวดเร็ว มาพร้อมกับตัวเลือกการละลายน้ำแข็งอาหารยอดนิยม 5 อย่าง มีเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ปีก ปลาผักขนมปัง เพียงแค่เลือกประเภทน้ำหนักของอาหาร ระบบก็จะคำนวณระยะเวลาการละลายน้ำแข็งที่เหมาะสมให้เองค่ะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะคะ และยังทำให้การอบขนมเบเกอรี่เป็นเรื่องง่ายๆด้วย Home Dessert Function เพียงปุ่มเดียวสามารถทำขนมอบได้ไม่แพ้เตาอบเลยละค่ะ เมื่อทำอาหารหรือขนมเสร็จแล้วก็มาถึงวิธีการทำความสะอาดก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เช็ดทำความสะอาดไม่ต้องออกแรงขัดถูเลยค่ะ สีไม่ซีดไปตามกาลเวลา พื้นผิวยังทนทานต่อสนิม และการขูดขีดสูงด้วย เพราะว่าเคลือบเซรามิกที่ทนทาน สามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง 99% และไม่เก็บกักกลิ่นด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะรุ่นนี้ ฮั่นแน่ อยากได้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ไมโครเวฟ SAMSUNG MG23T5018CY สินค้าชิ้นนี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศ ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ ออนไลน์สามารถช็อปผ่านได้ที่ Facebook หรือไลน์ของสาขา หรือสั่งผ่าน www.powerbuy.co.th หรือโทร 1324 ช็อปง่ายๆในกริ๊งเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆกับสินค้ารุ่นนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สุรีด้วยนะคะ Power Buy การันตีถูกและดีผ่อนง่ายของครบ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ